ผม
เป็นเรื่องโหจะเรียกว่ามิติลี้ลับก็ถูกได้ก็ต้องก็อย่างนั้นก็ได้อะ
อ่ะ
มันเป็นเรื่องของความแปลกนะคะ ที่ทำให้ชาวบ้านหรือว่าเราเองเนี่ยฮือฮากันมากๆ อย่างที่รู้กันว่าเดือนนี้ลอตเตอรี่ออก 3 ครั้งนะคะ
ครับ
ครั้งต่อไปคือวันที่ 30 ก็เลยเป็นเรื่องที่มันก็เกี่ยวข้องแหละเผื่อเอาไว้แบบ
อืม เอ๊ะอีก 2 วัน
ตัดสินใจ
อาๆๆอา
เผื่อเป็น guideline ในการมองหาตัวเลข
เพราะว่าการมองหาตัวเลขของแต่ละบุคคลนั้นมีวิธีการเป็นของตัวเอง
ถูกต้อง
มีวิธีที่ใช้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันหรือแม้แต่สายตาคนเราอาจจะเห็นเป็นคนละตัวเลขก็ได้
อา
จะพาไปดูค่ะชาวบ้านเขาไปเจองูเขียวมีหงอนคุณผู้ชม
ครับ
มองดูไปไปมามามันดูเหมือนเอ้ยเหมือนเศียรพญานาคเอาลองไปดูกันค่ะ
อืม
นี่
อ๋อ
งงไหม นี่เลยแต่ว่ามีงูอยู่ตรงนั้น
คือ งูมันปีน
คือเลื้อยขึ้นศาลาพ่อปู่แม่ย่าที่มีคนซื้อมาบริจาคค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีหมายเลขกำกับตั้งไว้ที่คำชะโนดอีกด้วยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกาะคำชะโนดและที่อุดรธานีมีประชาชนมากราบไหว้หูแปลกจริง
อืมๆๆ เฮ้ย
แปลกจริง
แล้วทำไมงูเขียวมันถึงม
มีหงอนจีริงๆด้วย
ลักษณะ หงอนแบบนั้น
เขาก็บอกว่าเจองูตัวนี้แหละมีหงอนคล้ายพญานาคกำลังเลื้อยขึ้นบนตัวพญานาคเก้าเศียรบางครั้งก็ชูคอเข้ากับจังหวะเสียงเพลงที่ลานบวงสรวงด้วยนะซึ่งศาลาที่งูเขียวเลื้อยเข้าไปเนี่ยนะคะมีคนซื้อมามอบให้ทางเกาะคำชะโนดเป็นศาลาพ่อปู่แม่ย่าศาลาฟังดีๆนะคะมีหมายเลข
เออ มีหมายเลขด้วย
หมายเลขของศาลาก็คือ929
คุณพูดเหมือนเลขออกแล้วเลย
ดูบ่อยดูบ่อย
<laughs> คุณพูดเหมือนประกาศเลย
ดูบ่อย
ไม่ใช่นะอันนี้คือพูดถึงเลขศาลานะจ๊ะคุณผู้ชม
<laughs> เลขศาลาเป็นเลข
เออ
929 นะคะซึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนเคยเห็นงูเขียวมีหงอนตัวนี้มาแล้ว
ครับ
ส่วนเขาบอกว่าเลขถ้าคุณคิดจะไปหาเลข 929 ขณะนี้ลอตเตอรี่ไม่มีขายแล้วนะคะขณะนี้
อืม อืม
929 ลอตเตอรี่ไม่มีขายแล้วค่ะอันนี้ไม่รู้นะว่าอาจจะไม่มีขายในโซนอุดรธานีฝั่งตรงนั้นหรือเปล่ากรุงเทพ
ครับ อื้อฮือ เออ หรือเปล่า ที่อื่นอาจจะยังมีอยู่ก็ได้
นนทบุรีอะไรเงี้ยอาจจะยังมีอยู่ก็ได้แต่แล้วสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจแล้วกันเนาะ
นะฮะ อืม นะฮะนี่เพราะว่าเมื่อกี้เลขที่ประกาศออกไปไม่ใช่เลขที่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการออกสลากรางวัลลอตเตอรี่กินแบ่งจากรัฐบาลหรืออะไรไม่ใช่นะฮะนั่นคือศาลาที่พอดีว่าเจองูที่มีลักษณะคล้ายๆเนี่ย
ไม่เกี่ยว ออนไม่เกี่ยว มีหมายเลข
แบบเนี้ยไป
แต่แปลกมากเลยเนาะดูสิ
เลื้อยขึ้นไปอยู่บนพญานาคของศาลาเลขที่929
ทำไมถึงมีหงอนน่ะโทรถามอาจารย์เจดร.เจษฎาได้ไหมว่าทำไมงูมีหงอน
นั่นสิ
<laughs>
งูมีหงอนคือมันเป็นความผิดปกติของเซลล์หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวถามอาจารย์เจตให้หน่อย
อยากรู้อยากรู้ <laughs> ถามไม่หน่อย
เดี๋ยวทีมงานถามให้
<laughs> อาจารย์บอกอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
จะปลายปียังไม่ปล่อยอาจารย์อีกเหรอจะโทรทุกเรื่องเลยเหรอ
<laughs> 365 วันน่าจะมีสักพันเรื่องเข้าไปหาอาจารย์เจต
แต่อาจารย์เขาตอบ เขาน่ารักไงเขาตอบได้ทุกเรื่องจริงๆเนาะ
เขาตอบทุกเรื่องนะฮะ
นะ
อ่ะ
อ่ะ